สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาลองบินโดรนตลาดนะ โดรนราคาถูกมากอะแบบไม่มีกล้องไม่มีอะไรอะไม่มีระบบล็อกความสูงไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลย เป็นแบบอนาล็อกเลยแต่สวยมากดูรีโมท เนี่ยดูตัวหลัง สวยมาก การเล่นก็คือต้องประคองที่รีโมทอย่างเดียวระดับความสูงก็ต้องประคองด้วยมืออยากให้สูงมากก็ดันขึ้นมาก อยากให้สูงน้อยก็ดันลงหน่อย อยากให้อยู่ปกติเราเลี้ยงไว้ก็อยู่ประมาณกลางๆอันนี้คืออนาล็อกเลย ก็ซ้ายขวา หน้าหลัง นี่คือปกติที่เราเล่นโดรนเนี่ย ล็อกความสูงอะไรแล้วก็เล่นแบบนี้แต่สำคัญคือข้างนี้ ดูนะ แรงมากอ่ะ เรามาลองดู คือมันอยู่ที่มืออย่างเดียว จะให้สูงให้เบาให้แรง ซ้ายขวา นะ ประคองอยู่ที่มืออย่างเดียว นะ ประคองอยู่ที่มืออย่างเดียว มันก็เล่นไม่ยากนะครับแต่ว่ามันต้องใช้พื้นที่หน่อย เพราะว่ามันไม่มีระบบล็อกความสูงให้เรา เราต้องประคองอย่างเดียว เวลาเราเลี้ยวปุ๊บความเร็วมันต่ำลงมาเราก็ต้องดันขึ้น ดันดูเวลาเลี้ยวนะ เราต้องเพิ่มไอ้นี่ให้มัน เพิ่มความแรงให้มัน ช่วยมันหน่อย นะ เพิ่มความแรงให้เขาหน่อย แต่เขาไม่มีระบบเซ็นเซอร์นะเป็นอนาล็อกเลยแต่ผมว่าเล่นดีนะ ตรงนี้โอเคเลย เป็นโดรนซิ่งนะ ดูไปนู่นแล้ว มาแล้ว โอเคนะ แต่ว่าครั้นี้มันไม่มีแค่ระบบล็อกระดับให้เราแค่นั้นเอง โอเคไหม Very good.